รอบรู้ซึ่งสักกายะ ภิกขุทั้งหลายเราจักแสดงสักกายะ สักกายะสมุทัย สักกายะนิโรธ และสักกายะนิโรธคามินีปฏิปทาแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง ภิกขุทั้งหลายก็สักกายะเป็นอย่างไร สักกายะนั้นควรจะกล่าวว่าคืออุปาทานขันธ์ห้า อุปาทานขันธ์ห้าเป็นอย่างไร อุปาทานขันธ์ห้านั้นได้แก่อุปาทานขันธ์คือรูป อุปาทานขันธ์คือเวทนา อุปาทานขันธ์คือสัญญา อุปาทานขันธ์คือสังขาร อุปาทานขันธ์คือวิญญาณ ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าสักกายะ ภิกขุทั้งหลายก็สักกายะสมุทัยเป็นอย่างไร สักกายะสมุทัยนั้น คือตัณหาอันนำให้เกิดในภพใหม่ ประกอบด้วยความกำหนัดด้วยอำนาจความเพลิน ทำให้เพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆ กล่าวคือกามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าสักกายะสมุทัย ภิกขุทั้งหลายก็สักกายะนิโรธเป็นอย่างไร สักกายะนิโรธคือ ความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือ ความสละทิ้ง ความสละคืน ความหลุดพ้น ความไม่อาลัยซึ่งตัณหานั้น ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าสักกายนิโรธ ภิกขุทั้งหลายก็สักกายนิโรธคามินีปฏิปทาเป็นอย่างไร สักกายนิโรธคามินีปฏิปทาคืออริยมรรคประกอบด้วยองค์8นี้ กล่าวคือสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ และสัมมาสมาธิ ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าสักกายนิโรธคามินีปฏิปทา เหตุเกิดแห่งสักกายทิฏฐิ ภิกขุทั้งหลายเมื่ออะไรมีอยู่ เพราะอาศัยอะไร เพราะยึดมั่นอะไรจึงเกิดมีสักกายทิฏฐิ ภิกขุทั้งหลายเมื่อรูปมีอยู่ เพราะอาศัยรูปเพราะยึดมั่นรูปจึงเกิดมีสักกายทิฏฐิ เมื่อเวทนามีอยู่ เพราะอาศัยเวทนาเพราะยึดมั่นเวทนาจึงเกิดมีสักกายทิฏฐิ เมื่อสัญญามีอยู่เพราะอาศัยสัญญาเพราะยึดมั่นสัญญาจึงเกิดมีสักกายทิฏฐิ เมื่อสังขารมีอยู่เพราะอาศัยสังขารเพราะยึดมั่นสังขารจึงเกิดมีสักกายทิฏฐิ เมื่อวิญญาณมีอยู่เพราะอาศัยวิญญาณเพราะยึดมั่นวิญญาณจึงเกิดมีสักกายทิฏฐิ ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นอย่างไร รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา เพราะไม่อาศัยสิ่งนั้นสักกายทิฏฐิจะพึงเกิดมีขึ้นบ้างหรือ ไม่ใช่เช่นนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นอย่างไร เวทนาเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา เพราะไม่อาศัยสิ่งนั้นสักกายทิฏฐิจะพึงเกิดมีขึ้นบ้างหรือ ไม่ใช่เช่นนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นอย่างไร สัญญาเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา เพราะไม่อาศัยสิ่งนั้นสักกายทิฏฐิจะพึงเกิดมีขึ้นบ้างหรือ ไม่ใช่เช่นนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นอย่างไร สังขารเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา เพราะไม่อาศัยสิ่งนั้นสักกายทิฏฐิจะพึงเกิดมีขึ้นบ้างหรือ ไม่ใช่เช่นนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นอย่างไร วิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา เพราะไม่อาศัยสิ่งนั้นสักกายทิฏฐิจะพึงเกิดมีขึ้นบ้างหรือ ไม่ใช่เช่นนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายอริยสาวกผู้ได้สดับแล้วเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูป ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในเวทนา ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในสัญญา ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในสังขาร ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในวิญญาณ เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดจึงหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้วย่อมมีญาณหยั่งรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว อริยสาวกนั้นย่อมรู้ชัดว่า ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นที่ต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี สิ่งที่ยึดถือ นัยยะที่หนึ่ง ภิกขุทั้งหลาย สงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ท่องเที่ยวไปมาอยู่ ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏ ภิกขุทั้งหลาย สุนัขที่เขาผูกไว้ด้วยเชือก ถูกล่ามไว้ที่หลักหรือเสาอันมั่นคง ถ้าแม้มันเดิน มันก็ย่อมเดินใกล้หลักหรือเสานั่นเอง ถ้าแม้มันยืน มันก็ย่อมยืนใกล้หลักหรือเสานั่นเอง ถ้าแม้มันนั่ง มันก็ย่อมนั่งใกล้หลักหรือเสานั่นเอง ถ้าแม้มันนอน มันก็ย่อมนอนใกล้หลักหรือเสานั่นเอง แม้ฉันใด ภิกขุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ย่อมตามเห็นรูปว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา ย่อมตามเห็นเวทนาว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา ย่อมตามเห็นสัญญาว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา ย่อมตามเห็นสังขารว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา ย่อมตามเห็นวิญญาณว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา ปุถุชนนั้น ถ้าแม้เดิน เขาก็ย่อมเดินใกล้อุปาทานขันธ์ห้าเหล่านี้นั่นเอง ถ้าแม้ยืน เขาก็ย่อมยืนใกล้อุปาทานขันธ์ห้าเหล่านี้นั่นเอง ถ้าแม้นั่ง เขาก็ย่อมนั่งใกล้อุปาทานขันธ์ห้าเหล่านี้นั่นเอง ถ้าแม้นอน เขาก็ย่อมนอนใกล้อุปาทานขันธ์ห้าเหล่านี้นั่นเอง ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นแล เธอทั้งหลายพึงพิจารณาจิตของตนเนืองๆว่า จิตนี้เศร้าหมองแล้วด้วยราคะ โทสะ โมหะ สิ้นกาลนาน สิ่งที่ยึดถือ นัยยะที่สอง มาคันธิยะ เปรียบเหมือนบุรุษตาบอดมาแต่กำเนิด เขาไม่ได้เห็นรูปดำและขาว ไม่ได้เห็นรูปสีเขียว ไม่ได้เห็นรูปสีเหลือง ไม่ได้เห็นรูปสีแดง ไม่ได้เห็นรูปสีชมพู ไม่ได้เห็นที่อันเสมอและขรุขระ ไม่ได้เห็นดวงดาว ไม่ได้เห็นดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ แต่เขาได้ฟังต่อคนที่มีจักษุ ซึ่งกล่าวอยู่ว่า ท่านผู้เจริญ ผ้าขาวผ่อง งาม ไม่มีมลทิน สะอาดหนอ บุรุษตาบอดแต่กำเนิดนั้น พึงเที่ยวแสวงหาผ้าขาวผ่อง มีบุรุษคนหนึ่งเอาผ้าเนื้อเลวเปื้อนเขม่า มาลวงเขานั้นว่า บุรุษผู้เจริญ ผ้าของท่านผืนนี้ขาวผ่อง งาม ไม่มีมลทินสะอาด เขารับผ้านั้นมาห่ม มิตรอมาตย์ญาสาโลหิตของเขาตั้งแพทย์ผู้ชำนาญการผ่าตัดให้รักษา แพทย์ผู้ชำนาญการผ่าตัดนั้นทำยาถอนให้อาเจียน ยาถ่ายให้ลง ยาหยอด ยาป้ายและยานัด เขาอาศัยยานั้นแล้วเห็นได้ ชำระตาให้ใสได้ เขาย่อมละความพอใจและความยินดีในผ้าเนื้อเลวเปื้อนเขม่าโน้นได้ พร้อมกับตาเห็น เขาพึงเบียดเบียนบุรุษที่ลวงตนนั้นโดยความเป็นศัตรู โดยความเป็นข้าศึก อันหนึ่ง เขาพึงสำคัญบุรุษที่ลวงตนนั้นว่าควรปลงชีวิตเสียด้วยความแค้นว่า บุรุษผู้เจริญเราถูกบุรุษนี้เอาผ้าเนื้อเลวเปื้อนเขม่ามาลวงให้หลงว่า บุรุษผู้เจริญผ้าของท่านนี้ขาวผ่อง งามไม่มีมลทินสะอาดดังนี้มานานหนอฉันใด มาคันธิยะเราก็ฉันนั้นเหมือนกัน ถ้าแสดงธรรมแก่ท่านว่าความไม่มีโรคนั้นคือข้อนี้ นิพพานนั้นคือข้อนี้ ท่านนั้นพึงรู้ความไม่มีโรคพึงเห็นนิพพานได้ ก็ต่อเมื่อท่านละฉันทราคะในอุปาทานขันธ์ห้าได้ พร้อมกับความเกิดขึ้นแห่งจักษุ อันหนึ่ง ท่านพึงมีความดำริอย่างนี้ว่า ท่านผู้เจริญเราถูกจิตนี้ล่อลวงให้หลงมานานแล้วหนอ เราเมื่อจะยึดมั่นก็ยึดมั่นแล้วแต่ในรูป ยึดมั่นแล้วแต่ในเวทนา ยึดมั่นแล้วแต่ในสัญญา ยึดมั่นแล้วแต่ในสังขาร ยึดมั่นแล้วแต่ในวิญญาณ เพราะความยึดมั่นเป็นปัจจัยภพจึงมีแก่เรา เพราะภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมี ด้วยอาการอย่างนี้ ความหมายของอวิชชาและวิชชานัยยะที่หนึ่ง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญที่กล่าวกันว่าอวิชชาอวิชชาดังนี้ ก็อวิชชานั้นเป็นอย่างไร และด้วยเหตุเพียงเท่าไร บุคคลจึงเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งอวิชชาพระเจ้าข้า ภิกขุ ความไม่รู้อันใดเป็นความไม่รู้ในทุกข์ เป็นความไม่รู้ในเหตุให้เกิดทุกข์ เป็นความไม่รู้ในความดับแห่งทุกข์ และเป็นความไม่รู้ในหนทางให้ถึงความดับแห่งทุกข์ ภิกขุ นี้เรียกว่าอวิชชา และบุคคลเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งอวิชชาด้วยเหตุเพียงเท่านี้ ภิกขุ เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ พวกเธอพึงทำความเพียรเพื่อให้รู้ตามเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิดทุกข์ นี้ความดับแห่งทุกข์ นี้หนทางให้ถึงความดับแห่งทุกข์ ดังนี้เถิด ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ที่กล่าวกันว่าวิชชา วิชชา ดังนี้ ก็วิชชานั้นเป็นอย่างไร และด้วยเหตุเพียงเท่าไร บุคคลจึงเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งวิชชาพระเจ้าข้า ภิกขุ ความรู้อันใดเป็นความรู้ในทุกข์ เป็นความรู้ในเหตุให้เกิดทุกข์ เป็นความรู้ในความดับแห่งทุกข์ และเป็นความรู้ในหนทางให้ถึงความดับแห่งทุกข์ ภิกขุ นี้เรียกว่าวิชชา และบุคคลเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งวิชชาด้วยเหตุเพียงเท่านี้ ภิกขุ เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ พวกเธอพึงทำความเพียรเพื่อให้รู้ตามเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิดทุกข์ นี้ความดับแห่งทุกข์ นี้หนทางให้ถึงความดับแห่งทุกข์ ดังนี้เถิด ความหมายของอวิชชาและวิชชา นัยยะที่สอง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ที่กล่าวกันว่าอวิชชา อวิชชา ดังนี้ ก็อวิชชานั้นเป็นอย่างไร และด้วยเหตุเพียงเท่าไร บุคคลจึงเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งอวิชชาพระเจ้าข้า ภิกขุ ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับแล้วในโลกนี้ ย่อมไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งรูป อันมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาว่า รูปมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ย่อมไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งรูป อันมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาว่า รูปมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ย่อมไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งรูป อันมีความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปเป็นธรรมดาว่า รูปมีความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ย่อมไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งเวทนา อันมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาว่า เวทนามีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ย่อมไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งเวทนา อันมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาว่า เวทนามีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ย่อมไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งเวทนา อันมีความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปเป็นธรรมดาว่า เวทนามีความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ย่อมไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งสัญญา อันมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาว่า สัญญามีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ย่อมไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งสัญญาอันมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาว่า สัญญามีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ย่อมไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งสัญญาอันมีความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปเป็นธรรมดาว่า สัญญามีความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ย่อมไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งสังขารอันมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาว่า สังขารมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ย่อมไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งสังขารอันมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาว่า สังขารมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ย่อมไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งสังขารอันมีความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปเป็นธรรมดาว่า สังขารมีความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ย่อมไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งวิญญาณ อันมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาว่า วิญญาณมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ย่อมไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งวิญญาณอันมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาว่า วิญญาณมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ย่อมไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งวิญญาณ อันมีความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปเป็นธรรมดาว่า วิญญาณมีความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ภิกขุนี้เรียกว่าอวิชชา และบุคคลเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งอวิชชาด้วยเหตุเพียงเท่านี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญที่กล่าวกันว่าวิชชาวิชชาดังนี้ ก็วิชชานั้นเป็นอย่างไร และด้วยเหตุเพียงเท่าไร บุคคลจึงเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งวิชชาพระเจ้าข้า ภิกขุ อริยสาวกผู้ได้สดับแล้วในกรณีนี้ ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งรูปอันมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาว่า รูปมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งรูปอันมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาว่า รูปมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งรูปอันมีความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปเป็นธรรมดาว่า รูปมีความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งเวทนา อันมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาว่า เวทนามีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งเวทนา อันมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาว่า เวทนามีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งเวทนา อันมีความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปเป็นธรรมดาว่า เวทนามีความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งสัญญาอันมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาว่า สัญญามีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งสัญญาอันมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาว่า สัญญามีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งสัญญาอันมีความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปเป็นธรรมดาว่า สัญญามีความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งสังขาร อันมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาว่า สังขารมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งสังขารอันมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาว่า สังขารมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งสังขารอันมีความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปเป็นธรรมดาว่า สังขารมีความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งวิญญาณอันมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาว่า วิญญาณมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งวิญญาณอันมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาว่า วิญญาณมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งวิญญาณอันมีความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปเป็นธรรมดาว่า วิญญาณมีความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ภิกขุนี้เรียกว่าวิชชา และบุคคลเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งวิชชาด้วยเหตุเพียงเท่านี้ ความหมายของอวิชชาและวิชชาในยะที่สาม ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญที่กล่าวกันว่าอวิชชาอวิชชาดังนี้ ก็อวิชชานั้นเป็นอย่างไร และด้วยเหตุเพียงเท่าไร บุคคลจึงเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งอวิชชาพระเจ้าข้า ภิกขุ ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับในกรณีนี้ ย่อมไม่รู้ชัดซึ่งรูป ไม่รู้ชัดซึ่งเหตุเกิดแห่งรูป ไม่รู้ชัดซึ่งความดับแห่งรูป ไม่รู้ชัดซึ่งข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งรูป ไม่รู้ชัดซึ่งเวทนา ไม่รู้ชัดซึ่งเหตุเกิดแห่งเวทนา ไม่รู้ชัดซึ่งความดับแห่งเวทนา ไม่รู้ชัดซึ่งข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งเวทนา ไม่รู้ชัดซึ่งสัญญา ไม่รู้ชัดซึ่งเหตุเกิดแห่งสัญญา ไม่รู้ชัดซึ่งความดับแห่งสัญญา ไม่รู้ชัดซึ่งข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งสัญญา ไม่รู้ชัดซึ่งสังขาร ไม่รู้ชัดซึ่งเหตุเกิดแห่งสังขาร ไม่รู้ชัดซึ่งความดับแห่งสังขาร ไม่รู้ชัดซึ่งข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งสังขาร ไม่รู้ชัดซึ่งวิญญาณ ไม่รู้ชัดซึ่งเหตุเกิดแห่งวิญญาณ ไม่รู้ชัดซึ่งความดับแห่งวิญญาณ ไม่รู้ชัดซึ่งข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งวิญญาณ ภิกขุนี้เราเรียกว่าอวิชชา และบุคคลเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งอวิชชาด้วยเหตุเพียงเท่านี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญที่กล่าวกันว่าวิชชาวิชชาดังนี้ ก็วิชชานั้นเป็นอย่างไร และด้วยเหตุเพียงเท่าไร บุคคลจึงเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งวิชชาพระเจ้าข้า ภิกขุ อริยสาวกผู้ได้สดับแล้วในกรณีนี้ย่อมรู้ชัดซึ่งรูป รู้ชัดซึ่งเหตุเกิดแห่งรูป รู้ชัดซึ่งความดับแห่งรูป รู้ชัดซึ่งข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งรูป ย่อมรู้ชัดซึ่งเวทนา รู้ชัดซึ่งเหตุเกิดแห่งเวทนา รู้ชัดซึ่งความดับแห่งเวทนา รู้ชัดซึ่งข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งเวทนา ย่อมรู้ชัดซึ่งสัญญา รู้ชัดซึ่งเหตุเกิดแห่งสัญญา รู้ชัดซึ่งความดับแห่งสัญญา รู้ชัดซึ่งข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งสัญญา ย่อมรู้ชัดซึ่งสังขาร รู้ชัดซึ่งเหตุเกิดแห่งสังขาร รู้ชัดซึ่งความดับแห่งสังขาร รู้ชัดซึ่งข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งสังขาร ย่อมรู้ชัดซึ่งวิญญาณ รู้ชัดซึ่งเหตุเกิดแห่งวิญญาณ รู้ชัดซึ่งความดับแห่งวิญญาณ รู้ชัดซึ่งข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งวิญญาณ ภิกขุนี้เราเรียกว่าวิชชา และบุคคลเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งวิชชาด้วยเหตุเพียงเท่านี้